จึงที่แบบจะเห็นแค่หลังบ้านนะคะเนาะนะคะ แต่ว่าการขึ้นเวทีก็ไม่ค่อยเห็นนะคะเนาะนะคะ สองอย่างเลยใช่ไหมคะเนาะแม่พิมพานะคะเนาะหุงข้าวเจ้าด้าหุงข้าวเหนียวด้านะคะเนาะนะคะสองหม้อเลยนะคะเนาะกำลังใจนะคะเนาะนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะเนาะนะคะ เพราะว่า เห็นบ้านหนูแดงเปิดบ้านก็เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาทักทายพูดคุยพร้อมก็สวัสดีค่ะคุณทองแม่ทองจานนะคะเนาะก็สวัสดีทักทายแม่ทองจานเรื่องดีนะคะเนาะนะคะก็ทักทายให้กำลังใจกันไม่ได้เปิดโหมดมืออาชีพครับอ๋อไม่ได้เปิดโหมดมืออาชีพใช่ไหมคะเนาะแต่ว่าก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะเนาะ ทักทายพูดคุยนะคะเนาะนะคะ นี่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะนะคะ พี่คำพาก็บอกเหมือนเดิมค่ะหนูแดงพี่นิพนธ์ได้เลยค่ะเด้อนะคะเนาะ2 ทุ่มจากพี่นิพนธ์นะคะเนาะนะคะก็หากับข้าวเตรียมเพื่อนๆรอเพื่อนๆด้วยค่ะนะคะเนาะก็ไปเป็นก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านทุกๆบ้านนะคะเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะถึงประสบความสำเร็จไม่สำเร็จก็เลียแต่เลียวนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อนะคะเนาะให้ประสบความสำเร็จนะคะเนาะนะคะให้ผ่านเร็วๆนะคะเนาะนะคะมาแล้วจ้านะคะเนาะนะคะก็เนี่ยค่ะเนาะก็เนี่ยค่ะก็เพื่อนๆพี่ๆท่านได้นะคะเนาะนะคะเดินทางมานะคะเนาะเห็นบ้านหนูแดงเปิดแบบนี้แล้วแต่ก่อนแม่เนี่ยเขาไปหาไปให้กำลังใจแม่แม่ก็ชอบร้องเพลงนะคะเนาะนะคะร้องเพลงแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะคะเนาะช่วงเย็นนะคะเนาะนะคะหนูแดงขึ้นเวลาเดียวค่ะแต่ว่าหนูแดงเอา2 กิโลทุกวันนะคะเนาะนะคะ2 กิโลทุกวัน พี่สมยงวาลานะคะเนาะก็ทักทายแม่พิมพาด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะก็ทักทายกันให้กำลังใจกันนะคะเนาะนะคะแม่สบู่นี่ก็ขึ้นเวทีนะคะเนาะนะคะจนแบบสำเร็จแล้วก็ได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วผ่านหมดทุกอย่างแล้วค่ะตอนนี้นะคะเนาะเพื่อนหนูแดงนะคะเนาะนะคะ หนูแดงก็เลยลงไปว่าสวัสดีครับพี่นิพนธ์คนรอน้อยกว่าแดนไทยเยอะ <laughs> นะคะน้อยน้อยกว่านะคะน้อยกว่าแดนไทยพี่แดนไทยเยอะนะคะเนาะนะคะฝ่ายเด้อค่ะเด้อพี่นิโคบนนะคะเนาะนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เห็นนะคะเนาะเห็นดวงตาแต่ไม่เห็นโปรไฟล์นะคะเนาะนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นแม่ชวีวันนี่กลับยังจ้าแม่ชวีวันนะคะเนาะเห็นแต่ป้าน้อยลงสีนะคะเนาะนะคะก็ยังอยู่นะคะเนาะนะคะยังให้กำลังใจหนูเดี๋ยวเจอกันนะคะเนาะนะคะพี่แดนไทยนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็นะคะเนาะก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆก็เข้ามาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะแม่ค่ะไม่ค่อยเห็นกันไม่ค่อยเห็นนะคะเนาะ จึงที่แบบจะเห็นแค่หลังบ้านนะคะเนาะนะคะแต่ว่าการขึ้นเวทีก็ไม่ค่อยเห็นนะคะเนาะนะคะจ้าจ้าไม่เป็นไรเด้อจ้าเนาะพี่น้อยนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเนาะนะคะได้มาแป๊บหนึ่งก็ได้เห็นก็ยังดีใจแล้วค่ะเนาะนะคะพี่นะคะเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะนะคะ ส่วนพี่พิกุลนี่ก็ ผ่าน stream แล้วนะคะเนาะเหลือแต่ทุกท่านยังจ้านะคะเนาะนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะเนาะนะคะพี่นิพนธ์บอกคนบุรีรัมย์ครับนะคะเนาะพี่นิพนธ์ก็เป็นคนบุรีรัมย์นะคะเนาะตอนนี้ก็คือหายแล้วนะคะเนาะนะคะดวงตาก็หายแล้วค่ะเนาะแล้วหนูแดงขอโทษด้วยค่ะเด้อหนูแดงไปขอเปิดพัดลมแป๊บนึงนะคะเนาะนะคะ เนาะค่ะเนาะนะคะก็คือแบบไม่ได้เจอกันนานนะคะเนาะแม่สบู่นะคะเนาะนะคะหนูแดงอ่ะเจอแม่แต่แม่ไม่เจอหนูแดงนะคะเนาะ กอดแม่นวลนะคะเนาะนะคะส่วนแม่นวลก็ทักทายค่ะคุณพี่กูลนะคะเนาะก็ทักทายกันนะคะเนาะนะคะ ทักหลักกันไว้นะคะเนาะนะคะเราเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะนะคะให้กำลังใจกันและกันให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆแม่ๆทุกท่านกว่าเก่านะคะเนาะนะคะ ค่ะหนูแดงก็เปิดบ้านยินดีต้อนรับเลยค่ะนะคะเนาะ ค่ะ กุลนะคะเนาะนะคะก็ทักทายกันนะคะเนาะนะคะก็ทักทายกันหลักๆกอดๆกันไว้เลยค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะบางท่านก็รู้จักใจกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะเนาะนะคะวันอาทิตย์ก็ ไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมจ้านะคะเนาะวันอาทิตย์นะคะเนาะ ก็ได้อยู่ป.4 กว่านะคะเนาะนะคะทีนี้พี่เขาก็เลยแบบรีบมาขึ้นเวทีแบบอยากให้สำเร็จนะคะเนาะนะคะพี่ก็มาขึ้นเวทีแต่ว่านะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเด้อที่เขามาส่งกำลังใจให้จ้านะคะเนาะนะคะเขามาทักทายพูดคุยนะคะเนาะนะคะพี่นี่นะคะเนาะเพราะว่าแม่ก็คือแบบทำงานนะคะเนาะบางทีกลับมาจากทุ่งไร่ทุ่งนานะคะเข้าบ้านค่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะนะคะกว่าจะได้นะคะเนาะนะคะ ค่ะหนูแดงก็ขอบคุณนะคะเด้อนะคะเนาะที่เขามาส่งกำลังใจให้แวะเขามาบ้านหนูแดงนะคะเนาะนะคะมาเป็นแบบแม่ก็บอกว่าได้เจียวมะเขือนะคะเนาะได้เจียวมะเขือแบบทำออกแบบรสจัดๆเผ็ดๆหน่อยนึงนะคะเนาะแม่นะคะเนาะก็อร่อยนะคะเนาะแม่บอกว่าหนูแดงก็เลยต้องขึ้นเวที2 ชั่วโมงทุกวันนะคะเนาะเพราะว่า คือแบบมีเวลาช่วงเดียวนะคะเนาะนะคะที่จะขึ้นเวทีนะคะเนาะก็เลยต้องเก็บนะคะเนาะเก็บนะคะเนาะขอโทษด้วยนะคะเด้อนะคะเนาะพี่มาม่าก็บอกว่ามาส่งกำลังใจเด้อจ้าจ้าขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อกำลังใจนะคะเนาะเราคงไม่ได้นะคะเนาะต้องมีแบบเพื่อนๆพี่ๆนะคะเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ แม่พิมพาก็บอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะรักถึงครึ่งองค์แล้วก็ต่อไปก็คงน่าจะไปเรื่อยๆคงจะสำเร็จไวนะคะเนาะนะคะเพราะว่าเลยครึ่งองค์มาแล้วนะเนาะนะคะคุณนะคะเนาะนะคะ แม่น้อยบอกว่าสวัสดีค่ะคุณขวัญพิภาคนะคะเนาะนะคะก็สวัสดีทักทายกันนะคะเนาะนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านแล้วด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะ หนูแดงก็เปิดบ้านนะคะเนาะนะคะก็มาเปิดค่าการมองเห็นนะคะเนาะยิ้มนะคะเนาะนะคะหนูแดงยิ้มดีด้วย ตามหานาทีจนครบแล้วนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยเลยค่ะเด้อป้าหนูนะคะเนาะนะคะ เนาะนะคะเนาะนะคะสบายดีแม่จ้านะคะเนาะนะคะแม่เต็มนี่ก็อยู่แถวไหนจ้านะคะเนาะนะคะอยู่แถวไหนนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ยับให้นิดนึงนะคะเนาะก็ยังดีนะคะเนาะดีกว่ารถนะคะเนาะนะคะพี่มาม่าก็บอกสวัสดีแม่นวลจ้านะคะเนาะก็สวัสดีทักทายแม่นวลสวัสดีครับมาม่านะคะเนาะนะคะก็สวัสดีทักทายพี่มาม่านะคะเนาะนะคะ พี่คุณนะคะเนาะนะคะ คุณลุงทวีผู้ผิดปังเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะเนาะหนูแดงก็เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ พี่น้อยโอชาบอกสวัสดีค่ะคุณพี่อมร รู้สึกว่าพัดลมเสียงดังมากค่ะเมื่อกี้ นะคะเนาะก็เลยไปต้องไปปิดนะคะเนาะนะคะ ที่แบบเปิดอยู่ดีๆเขาที่จะกินนะคะเนาะนะคะนอกจากว่านึกคิ้วนะคะเนาะนะคะหนูแดงที่จะกินข้าวเหนียวค่ะ นึกคิ้วนึกอยากจะกิน เพราะว่ากินน้ำยาแกงเขียวหวานใส่ไก่นะคะเนาะนะคะใส่ไก่ นะคะ ทำแบบทำก็ต้องทำแบบ พี่เทนไทยบอกว่าขอตัวแป๊บหนึ่งครับไปเยี่ยมบ้านเพื่อนต่อนะคะเนาะนะคะพี่เทนไทยก็ขอตัวไปเยี่ยมบ้านเพื่อนต่อนะคะเนาะนะคะแม่นวลจ้านะคะแม่นวลก็บอกว่าสวัสดีจ้านะคะเนาะนะคะแม่นวลก็ขอบคุณนะคะเด้อแม่นวลนะคะเนาะที่เขามาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะ นะคะแต่ว่าสัญญาณหนูแดงก็คงน่าจะเป็นปกติหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเนาะนะคะก็กลัวแบบเว็บเว็บแวมแวมนะคะเดิมเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้มันเดิมนะคะเพราะว่าหนูแดงก็นะคะเนาะก็ยังไม่ผ่านค่ะเนาะนะคะแต่ก็ พี่บอกแชร์ไปแล้วเด้อน้องหนูแดงให้เพื่อนๆเห็นนะคะขอบคุณค่ะนะคะเนาะนะคะ พี่กุลก็บอกทักทายจ้านะคะเนาะทักทายนะคะเนาะ หนูแดงก็ได้กำลังใจจากพี่เดนไทยนี่นะคะเนาะพี่เดนไทยก็คือแบบเขามาให้กำลังใจหนูแดงค่ะเขามาให้กำลังใจแล้วก็ได้แบบรอบเดียวนะคะเนาะนะคะแต่ว่า2กิโลนะคะเนาะนะคะเก็บเอา2กิโลทุกวันนะคะเนาะนะคะบางวันก็ตก ตกเบิ่งบางวันก็ตกเวทีเบิ่งบางวันก็วีนะคะเนาะนะคะ หนูแดงก็ ขอบคุณมากๆนะคะเนาะนะคะก็ เพื่อนๆพี่ๆแม่ๆท่านใดนะคะเนาะสันวันเกิดครับคุณดานะคะเนาะนะคะก็สุขสันต์วันเกิดคุณพี่ดานะคะเนาะนะคะยายดวงบอกยายดวงอังเปาแวะมาทักทายส่งกำลังเลยค่ะอบอุ่นมากๆแบบวันนี้แบบมีพี่ชายท่านหนึ่งนะคะเข้ามาให้กำลังใจก็หนูแดงหลายวันแล้วนะคะเนาะ วันนี้ก็เข้ามาอีกแต่ว่าพี่ลงสีบอกว่าสวัสดีค่ะคุณชวีวันนะคะเนาะนะคะก็สวัสดีทักทาย แม่ชวีวันนะคะเนาะนะคะก็ทักทายกันให้กำลังใจจ้าขอบคุณมากๆนะคะเนาะยายดวงนะคะเนาะนะคะ พี่พิกุลก็สวัสดีจ้านะคะเนาะนะคะอ๋อสวัสดีค่ะแดงก่อนนะคะเนาะนะคะแดงก็เปิดบ้านยินดีต้อนรับทุกๆท่านแล้วนะคะเนาะนะคะยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีได้รู้จักนะคะเนาะนะคะพี่ก็ได้แบบเขาให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่แบบไม่ต้องค้นหาตามหานะคะเนาะไม่ต้องตามหากันนะคะเนาะนะคะ ฝนตกไหมจ้าแถวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะนะคะ แต่บางทีก็คือแบบร้อนนะคะเนาะนะคะร้อนแบบฝนไม่ตกนะคะเนาะอ๋อแม่บอกว่าได้ปลานึ่ง ได้ สวัสดีจ้าแม่บุญมีนะคะเนาะแม่บุญมีบอกว่าสวัสดีจ้าหนูแดงนะคะเนาะนะคะก็สวัสดีจ้าแม่บุญมีนะคะเนาะนะคะก็เขามาให้กำลังใจเช่นเดิมครึ่งค่ะ4 โมงเย็นนะจ๊ะพี่พัสดานะคะเนาะนะคะหนูแดงเปิด4 โมงเย็นทุกวันนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็เปิดเวลาเดียวค่ะนะคะเนาะนะคะตอนนี้ก็พี่ควรวิภาก็บอกสวัสดีพี่น้อยนะคะเนาะนะคะก็สวัสดีทักทายพี่น้อยนะคะเนาะนะคะก็แดงก็ใส่สีแดงเลยค่ะวันนี้วันอาทิตย์สีแดงนะคะเนาะนะคะวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะเนาะวันหยุดหนูแดงเหมือนเดิมนะคะเนาะนะคะ วันหยุดก็เนี่ยค่ะเนาะก็ยินดีต้อนรับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านแล้วด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะ หนูแดงก็เปิดบ้านนะคะเนาะนะคะก็มาเปิดค่าการมองเห็นนะคะเนาะทำงานกันนะคะ